ว่าะับมือันดเรียอยนะครับช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับอดีเรือท่องเที่ยวซึ่งเป็นเดือได้วิ่งได้นำนักท่องเที่ยวมาจากเกาะเซมิลันและมาส่งลูกค้า ที่สะพานท่าเรือทับละมุกก็หลังจากส่งลูกค้าเสร็จแล้วก็ได้ถอยเรือออกไปด้านนอกกลางกลางคลองนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันซึ่งไฟลุกขึ้นมาจากห้องเครื่องโดยที่ว่าคนเรือไม่รู้พอลุกไฟลุกขึ้นมาเยอะแล้วก็ช่วยกันดับไฟตามที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ไฟมันลุกขึ้นมา แรงมากเลยดับไฟไม่อยู่เอาไม่อยู่เลยลูกเรือต้องสารเรือนะครับแล้วก็มีเรือ,อทหารฐานเรือภาคที่สามามาช่วยฉีดน้ําดับแล้วก็มีรถดับเพลิงจากเทศบาลลําเกลมาช่วยอีกแรงหนึ่งครับลูกเรือก,กี่คนครับตอนนั้นที่ว่าหนีออกมาครับประมาณสีที่ผมเห็นประมาณห้าคนนะครับ แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วพี่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับนักท่องเที่ยวตอนอน,น,นั้น,นนักท่องเที่ยวกลับมาขึ้นบนฝั่งขึ้นบนขงังฟังหมันแล้วครับนักท่องเที่ยวที่เห็นก็ตื่นตกใจไหมพี่อ๋อตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเขาเขาขึ้นรถคือคือ,ค,อคือกลับมาแล้วกลับไปแล้วเหลือเหลือเหลือแต่พนักงานของเรือนะครับใช้เวลานานไหมครับที่ว่าพี่เห็นตอนนับไปอ่ารวมเป็นชั่วโมงครับอ๋อชั่วโมงครับตอนนี้เรือจมไปแล้วเรือจมแล้วครับหน้าท่าเทียบเรือทับละมุนะครับเบื่องต้นนีี้เออ่ห็น น่าจะสำนึกผ่านว่าเกิดจากไฟลัดวงจรจากห้องเครื่องครับ <ใน S 2> ซึ่งเป็นไม่มีใครใได้รับบาดเจ็บ,บ <c oughs> ซึ่งเป็นเหตุการณ์ซ้ <c> ํา <oughs> ของเหตุการณ์ที่แล้วนะครับไฟลัดวงจร <c oughs> โชคดีนะครับที่ไม่มีใครไ,ได้รับอันตรายไม่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านซึ่ง <c oughs> เกิดการโกลาหลเพราะว่ามีเรือท่องเที่ยวจกดอยู่ท่าเรือนี้เป็นจํานวนมากได้ได้ย้ายเรือออกไปซึ่งได้ปลอดภัยกันทุกทุกลำนะครับไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเท่ากับเหตุการณ์ไม่ไม่ไม่ถึงกับร้ายแรงตามที่ผมเห็น